พี่น้องผม พาข้าวพระมื้อนี้ครบทีมกันเลย กับผู้กองอี แล้วก็เจ้จ่อยคนเดิม ได้หยังมาขาย
เอาไปใส่อ่อมกบบ่
สิไปใส่อ่อมกบ ใส่กบเจ้า
มาอยู่เฮือนโล
อยู่เฮือนเป็นโล ฝนสิตก เจ้จ่อยก็เฟียนตางัวอัน พลส ลินเด้อพุ่น
น่ะ
งัวควายของเพิ่น เฮาได้อีหยังมื้อนี้ผู้กองอี
จูงงัวมาขายบ่
ได้เขาจูงงัวไม่ขาย มันควายตัวนั้น ต้มปลา
ควายขาย
ต้มปลา บักมังคุด แจ่วเจ๊น้อย ปลาทูเค็มหมูหยอง แจ่วเจ๊น้อย ปลาทูเค็มหมูหยอง แล้วซิเบิ่งดูมันแซ่บบ่
กินแล้วหั่น
กินแล้วบางหัน แจ่วเจ๊น้อยซอยเดิม โคตรแซ่บเด้อครับเด้อ เอา พาข้าวพระเหมือนเดิมคือเก่า พาข้าวพระเหมือนเดิมคือเก่า สองท่านสองคนเนาะครับเนาะ ผู้ซอย ผู้กองอี เจ้จ่อย พี่น้องผม แจ๋ว มาอยากมากินมาแซ่บเนาะกัน ตอนนี้ฟ้าฮ้องฟ้าเหลี่ยมฝนก็ตก ท้าทาย บ่ได้ท้าทายเด้อฟ้าฝนเอ้ย บ่าวมีบ่ได้ท้าทาย แต่ว่าบรรยากาศมันได้ บรรยากาศมันดี
ฟ้าเขาบ่ได้ฝนตก
เข้าป่าเขาบ่ได้ฝนตกพี่ หมู่ข่อยกินอยู่ไส เอาผู้กองอีลุยเลย มาเจ้จ่อย บ่เคยกินข้าวยามมื้อเช้า ดีเลยเจ้จ่อย ปลาทูเค็ม จ้ำปลาทูเค็ม จ้ำปลาทูเค็ม จ้ำปลาทูเค็ม
มันมีดอกกินบ่ลง
มีดอกกินกินบ่ลง นี่หน่อสวรรค์เคยกินบ่
กินน้ำเดือดตายเนาะ
หน่อสวรรค์ กบหลาย กบหลายเดียวข่อย
มันจับยาก มันดิ้น กูบ่มันอยู่ฝั่งนะ
บ่
มันก็เลยที่หลอก
ต้มปลาบ่มีบ่วง ผู้ว่าอีมีบ่วงผู้เดียว มีบ่วงคันเดียวพร้อม ขอวัดมาอีกได้บ่ จักสองสามคันเดียว โอ้ย
ว่าสิมาเก็บเห็ดก็มาบ่ได้เด้อ ฝนตก
โอ้ ต้มปลาแซ่บ เอา
คันถามมัน มันกินเลยบ่เก็บบ่จักดู
เจ้าก็ไปจับอันอื่นแล้วก็มาจับไอ้นี่ของข่อย เจ้าอยากกินเจ้าต้องกิน เจ้าอย่าจับซื่อๆ เจ้า ผู้ใด
บักโน่ บักโน่ ใช่ กินเก่งๆ
หน่อสวรรค์ <laughs> เจ้าเป็นหยังจังนี่ มากินนำกันจังว่าห่วย เอามาเนี่ยอันนี้นะ มา กูว่าฮอดอยู่นี่ นี่ไหม
ติดว่าหาคู่บ่าวนั่น ไม่ได้ผัว โสด
อยากได้ผัว
ก็ถือกูใช่
โสด เอ้า
หมายเถอะ
ข่อยว่ามันจะประสบความสำเร็จในการหาผัวแล้ว เนี่ยยังต้องหาอีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
หาอีกก็เนาะ หาเขาบ่มักมึง หาเขา
หาเขาบ่มัก หาใหม่บ่
หาใหม่ แบบเป็นกันแท้บ่เอา
เอาดึงฝา ลองแจ่วเจ๊น้อยก่อน ปีนกันแท้บ่เอา เอา เว้าเดี๋ยวนี้ง่ายๆ คือยังโสดอยู่
โสดอยู่นะ บ่มีผัวเลยสินะ
บ่ทันมีผัวจักเทื่อ
บ่เคยถืกฟันจักเทื่อ
บ่เคยถืกเซิงจักเทื่อ
<laughs> บอกไป
โสด เจ๊จ้อยโสดเด้นี่ เอา คันผู้กองอีมักเจ้า เจ้าสิมักบ่
ฮะ
ผู้กองอีมักเจ้าสิมักบ่ เป็นหยังจังบ่ เป็นหยังจังบ่เอาเจ๊จ้อย
มันนอนแมวน้ำอีบ่แม่
เป็นหยังจังบ่เอา บ่มัก ลาวบ่มักเจ้าอะ แม่งโคตรเจ็บปวดเลยว่ะเจ๊จ้อย <laughs> เจ๊จ้อยถืกผู้กองอีปฏิเสธอะ เป็นหยังจังบ่มัก เอา เพราะอีหยังเจ๊ ผู้กองอีเจ้าเว้ามาให้มันชัดเด้อ แนวนี้ข่อยรับบ่ได้ เจ้าเว้าให้เย้ยข่อยแนวนี้บ่ได้เด้ เป็นหยัง
ขอน่ะ
มักทางใด
กินข้าวเหนียว
ทางพุ้นคือหมอบ่ โอ้ มักผู้ใดล่ะบาดนี้ ผู้ใดชื่อหยัง
หมอติ๊ก หมอติ๊ก หมอติ๊ก
โอ้ย บ่
บ่มักหมอติ๊กดอก หมอติ๊กได้เจ๊ง มักหมอใด หมอฝน หมอเม หมอกัญญา มักหมอใด
บ้านโคกกลางบ่ได้บ่เอาดอก
โอ้ หมอ
แม่น
มักหมออยู่บ้านโคกกลาง หมอใด
เขามาใหม่หลายคนอยู่ ชื่อว่าจังได๋บ่จักชื่อเพิ่น
มักหมอ บ่มักเจ๊จ้อยอะ ผู้กองอีอะ
คนผู้งามนี่
มักกูผูกคอตายแล้วบัด ผูกคอตายแต่ต้นมันจะขึ้น ลองแบบนี้แม่กูต้องเสร็จเลย
ตก ว่าฝนตกพี่น้อง <laughs> กิน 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 เขาว่าเมียข่อยจะเบิดแล้วนี่ อยู่เบิดแบกกับเจ๊จ้อยก็ได้ มันตกแฮงมาเรื่อยดินี่
ตกมาแฮงนี่จับเกิดนี่นั่ง
ว่า พวกเขาคือลงทุน
มองผม ผมนี่บ่ไป
ตกไปวางผม
ตกรถ
กินคือเก่าอ่ะ
ผมนี่บ่ไป ผมบ่ได้
เดี๋ยวเจ๊น้อยซอยเดิม น้องๆ สวรรค์จำ นี่น้อยจ้ะ เจ๊ต้องมาลองเลย
แยกตาย
ต้มเจ้าให้เพียงเดียวเนาะเจ๊น้อย เพียงจิ้มๆ ให้อีกเนี่ย เดี๋ยวน้ำต้มเจ้าแซ่บเด้
ผู้ใดขายหมูหยองวะ
ไผนี่
ผู้ใด
เอาเพิ่นมัดขายอยู่สหกรณ์ก็เอาซั่นตัว คันสิไปไอ้นี่ เพิ่นได้มาส่วนตัวบ่อนเจ๊โขงบ่
อยู่สหกรณ์บ่
เออ
จักบาทกัน
ฮะ
แซ่บอยู่ ไปกินกับข้าวเหนียวบ่
100 เอา
เป็นร้อยเพิ่นเมียน
ร้อยแล้วนะ คนสู้เงาร้อยมันก็กินอยู่
แล้วก็กบหลาย แต่มันขึ้นตัวลงเอา กบพอสามหน่วย
ผู้กองอีบ่พาหนีฝนเอา คือเบิ่งขนาดฝนตกอะ
มองหูมันจะว่ากินมันนั่งกินข้าวมันยังปลอดภัยออกไป ง่ายมันเปียกอีกไป
เจ้าเบิ่งของดูมันง่ายยาก
โอ้ย ง่าย แค่มันยืนตากฝนอยู่นี่
กินแม่นอยู่เนี่ย
กลางล่าง อยากได้เหล้า อย่าพากันได้เหล้าอยู่บ่
ยังได้อยู่น่ะ มีเหล้ากินหนาวตายก็
อยากได้เหล้าวะ
กินเดียว
กินอยู่ เจ๊จ้อยเดี๋ยว
กินแล้วเนาะ ขาดเหล้าบ่ได้ ก็ยังกินข้าวบ่ได้
คือบ่กินซั่นไปสหกรณ์บางหั่น นอสวัสดิ์ เอาเจ้าเอาไปเพิ่นฟรีซั่นบ่ อันเจี๊ยบหน่อย
โอ้ย บ่สิ
คือเจ้าห้องหูบ่ทันนี่เด้
ว่าสิว่า 50 ก็ย่านเพิ่นว่าหน่อย มันหน่อยเขียน บ่ ก็ไปใส่เอา
เอา มันก็สิผู้ขายพอใจ
มันขายอยู่อ้อยนี่ 50 บาท ตอนที่เขียนไปสองถุงนี่ เขียนอันนั้นมันตายมันเสียกันนะ
เขียนว่ามัน
มันขายดิ ยายว่าบ่ขายเบิ่ง
เขียนว่ามันก็หายากคือว่านั่นล่ะ
นี่ได้หลายก็ไปใส่เอาเนาะ นี่ล่ะเขาเจ้าว่า มันกินได้อยู่บ่ใจ บ่ใจ กูบ่เคยอยู่หน้าเฮือนกูยังจับอยู่
<laughs>
เบียร์ตาย มันกินอีหลีขยำไข่
เอ้า เจ้าเห็นว่ากินอีหลีว่าซั่น
โดย
กิน
มันเคยกินเคยกิน มันกินจังซี่ อยู่หน้าเฮือนเกียรติเท่าเชิง
เอามาขายข่อยเด้อ ข่อยสิ 20 บาท มัดมาขายเด้อ มัดมาขายข่อย
อยู่หน้าเฮือนทั้งหลาย เกียรติเท่าเชิง เห็นแม่ยังจักปากจะคน
<laughs> มาใส่เบ็ดผมเหมือนกันเอา เดี๋ยวข่อยสิพาใส่เบ็ดเอา ตัวตั้มใส่เบ็ดถือเนี่ย
ให้ยังไง
ฮะ
เอายังมาใส่เหือ
เบ็ด
โอ้ จักอยู่เบ็ดเอายังไง
เอาขี้ไก่เดือนตัว เจ้าคนขี้ไก่เดือนให้ข่อยที่แล้วข่อยสิซื้อเอา เอาวะ เจ้ามีบ่ นี่ยังข่อยเอาเบิด
โอ้ย มัน
ข่อยสิซื้อ คนมาขายให้ข่อย
มันบ่เคยเบะอันนั้นน่ะ
บ่มีบ่วงเด้ ผู้กองอีก็ถือของผู้เดียว เห็นบ่ โอ้ กินผลไม้แล้ว ผลไม้ อันนี้อิหยัง โอ้ ห่อเอาแล้ว
อันนี้ไปกินกับข้าวเหนียว
ห่อเอาแล้ว ห่อเอาแล้ว ไปเอาไป ตามสำบายเธอ
หมูย่างค่อยกินบ่ ค่อยเคี่ยมก่อนบ่ มันต้ม
ฮะ
ไปค่อยกินเนี่ยมันเคี่ยมก่อนบ่
เจ้าข้อยก็บ่ฮู้วิธีการมัน
อุ้ย ว่าเขาดีแท้
มันก็หยัง กล้วยน้อยข้อยได้ ข้อยเรียกกล้วยร้อนตัวเหี่ยว ข้อยเรียกกล้วยร้อน
แพงเด้อ กล้วยแพงนี่ว่าแพงของว่า
เป็นหยังเจ้าคือสิจูงไปขายคั่น เอา คันเจ้าจูงของเพิ่นไปได้ เจ้าจะไปขายไส
อะไร ข้าง
เอา เจ้ารถไถแก้ไปบ้าน
จูงไปน่ะ
จูงไปตลาดน่ะ ลักกล้วยบ่พอ มีจูงไปตลาดอีก เจ้าคือเหี้ยมแท้วะ
เอาซะรถไปมันก็เสียค่ารถ ค่ารถเขาอีกเนาะ จูงไป น้อยๆ จังซี่ก็จูงไป
เออ
เอาหญ้าอ้อยมันยังกด
เออ เอาหญ้าอ้อย <laughs> แสดงเจ้าเคยลักควายมาแล้วดินี่ นี่เว้าตรงๆ ข้อยบ่บอกผู้ใด ข้อยบ่บอกผู้ใดเอา
ให้มันยังกดเอาหญ้าอ้อยมัน น้อยๆ จังซี่มันมาแปลว ตัวนี้ไง เป็นพ่อเข้า กล้วยตัวนี้ เฮ้ย
มากินข้าวดีครับ เจ้าต่อห้านี่แม่ง รถบ้านบางแง่แล้ววะ พ่อ พ่อ กำนี้พ่อข่อย
ถ้าไปเอาเขาวัด วัดมันกินข้าวต้มอะไรบ่ไปเอา
เออ เดี๋ยวข้าวต้มมากินบ่นี่
ข้าวต้ม
ฮะ
นี่ก็กินข้าวต้ม
เออ
อยู่น้ำปู ปู
ยังสด ยังสดมันแซ่บมันหน่อยเป็นหยัง
น้ำต้มปลานี่แหละ แต่จานบ่ได้มันหล่น จะไปล้างถ้วยล้างจานออกอีกเดียม ข่อยบริการเราดีเขาเด้ออี เอฟซีสิมาเล่นนำเด้ เจ๊จ่อยหมู่เจ้า เตรียมตัวไว้ดีๆ เด้อ เรานี่เป็นลัง
ไม่ใช่
เพิ่นสิมาแต่กาฬสินธุ์
มาเฮียนน่ะ
แม่น ชื่อว่านายอัน
บอกคน
นายอันรูปหล่อหน้าตาดีดี เจ้าเห็นเจ้าต้องมักเราเลย นายอันเบิ่งอยู่นี่เด้อครับเด้อ เจ๊จ่อย เจ๊จ่อยคนสวย คันเจ้ามาเราโสดอยู่ สิบ่ามีว่าสิเข้าคู่กับนายอันแน่นอนล่ะครับ
คนจัง
แต่คู่เชียงผู้กองอีเหรอวะ ฮะ คนกาฬสินธุ์ว่ะ
เพิ่นสิมาบ่
ฮะ
เพิ่นสิมาบ่
มา ยกสองข้อหมูมังกรขับบนสอด เจ้าอยากหยังเจ้าเอา เจ้าฝากไปส่งนายอันเลยไป อ่ะ มันจบทีเดียว
ขอเบียร์สามขวดเด้อ
นายอัน
แม่อัน ขอเบียร์สามขวด บ่ขอหลายดอก มาอีหลี มา
ว่ามาอีหลี จะเป็นสิมาเล่นนำเนาะ
สิป่าหูก็หูมา กินข้าวดีเนาะ
เออ ผู้กองอี
กินแล้วอ้วนเนาะ
บ่ตายหรอกเจ้าแนวนี้ผู้กอง กินข้าวเก่งดีว่ะ แต่ก็โดนๆ ได้เจ๊จ้อยสิว่างมาเล่นกับเฮา ถ้าว่าครับ โดนๆ เจ๊จ้อยสิว่างมาเล่นกับพวกเฮา ให้มีเหล้านั่งโดนกว่านี้
แม่แง่ก็ติดตามโทรศัพท์อยู่ โอ้ย ที่มันมาคือเรื่องเฮ็ดโคไลบ่ บ่กล้าเข้า ย่านมาแดง
เข้าไปแหม เข้าไปเย็นนี่ เข้าไปโลด
ฮะ
เข้าไปเย็นนี่ เข้าไปโลด ชวนผู้กองอีไปเก็บ
แม่นบ่
ได้ ชวนผู้กองอีไปเก็บ
แม่นสิขึ้นยาว ไปบ่ไปใส่
ก็สิบ่ เพิ่นก็บ่ใส่เสียยาวเทียเด้ จี้ก็ได้
มันออกได้บ้าง มันก็อยู่หนาว นั่นไปกินก้อยแหย่ยิบนั่นอยู่
ก้อยแหย่
มันไปเอาแหย่
เออ สุดยอด คือบอกแล้ว มันว่าจะกินอีกบ่สั่นเนี่ย
มันไปเอาแหย่มาใส่ไปนี่มาเลยกูอยู่หนัง
ชาตินี้สิได้กินอีกบ่
มันมีเห็ดอีหยัง เห็ดน้ำหมากมันกินได้บ่ เห็ดน้ำหมากเห็ดมันจักบ่ เกิดไกลว่ะ
อยู่ไส
สามเดือน
ไปเอาแม่ สีแดงมันว่า
มันกิน
ไปเอามา
เห็ดอีหยัง
ให้ผู้เฒ่าเบิ่งว่ากินได้ เฮาก็กินได้หั่นตั๊ว
เห็ดมันก็เตะ
เจ้าไปเตะติ เม็ดอีหยังบาด
บ่จักว่ามันกินได้ แล้วก็บ่จักได้เห็ดเผิ้ง เห็ดไข่ เห็ดละโงกเลย อันมันเป็นเห็ดมันเตะแบบนี้นะ
อ่ะ ไม่ใช่หานี่มา
อ้าว คนเบิ่งหน้า
ขอบคุณทุกไลค์ทุกทับทุกการที่การตามพี่น้องผม ไม่เตะเห็ดถิ่มอะ นิสัยบ่ดี เสียฟาดเอาซะเนาะ
จักเฮ็ดกินแล้วเตะถิ่มแล้ว จักเห็ดปวกเห็ดไข่เห็ดละโงก
ฝากติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์พี่น้องเด้อ กับผู้กองอีตามคำเรียกร้อง มาหาผู้กองอีแล้ว แล้วก็มาหาเจ๊จ้อย เฮานัดกันมากินข้าว เจ๊จ้อยบ่กิน บ่มีแนวแก้คาว เฮาสิกินเปรียวมังคุดดิบพี่น้อง บ่เป็นหยัง <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นั่นล่ะ ยังอยากยังกิน พาข้าวพระ เฮาขอเพิ่นได้ส่ำใด เฮาก็เอามากินส่ำนั้น เฮาขอเพิ่นได้ส่ำใด เฮาก็เอามากินส่ำนั้น พอออกไปออกเพิ่นหาให้ เฮาก็ดีใจพี่น้องผม จวด